ที่หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และบุรพกษัตริย์ไทย แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยภายในพิธีได้มีพิธีบวงสรวง พิธีสงฆ์ พิธีวางพวงมาลา คล้องพวงมาลัยพระกร จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ และแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่โรงเรียนบ้านบึงพระราม ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว นายกิติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชน และจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่บริเวณลานสยามิน เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เริ่มฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านชายแดนทุกหน่วยงาน และที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ Local Quarantine และเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงอื่นๆ เดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ ชั้น สี่ อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว ณ หอประชุมอำเภอเมืองสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ มอบสิ่งของให้แก่อำเภอเมืองสระแก้ว โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว โรงพยาบาลสนาม ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว และโรงพยาบาลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่โรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายประภาสผูกดวง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว และส่วนที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมของโรงพยาบาลสนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ให้เป็นไปอย่างมีมาตรฐาน ตามหลักมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลสนามสระแก้วแห่งที่สาม สามารถรองรับผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อย เตียง และมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อาคารกองอำนวยการองค์การบริหารส่วนจังหวัดตลาดโรงเกลือ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายวินัยโตเจริญ นายอำเภออรัญญประเทศ จัดกิจกรรมอบรมความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการขออนุญาตทำงานในประเทศไทย การข้ามแดนและการขออนุญาตอยู่ในประเทศไทย มาตรการในการควบคุมโรคและการปฏิบัติตัวในการป้องกันโควิด สิบเก้า การรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน การประกอบธุรกิจในราชอาณาจักรไทยและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมโยงระดับประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน พร้อมทั้งกำชับความเป็นมิตรที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานไทยกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานประเทศเพื่อนบ้านในระดับท้องถิ่น ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย ส่วนราชการและภาคเอกชน ร่วมปล่อยขบวนรณรงค์ สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัย ห่างไกลโควิด โดยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้บูรณาการทำงาน พร้อมกำหนดมาตรการเข้ม อีกทั้งยังมีจุดตรวจหลักจำนวน ยี่สิบสี่ จุด และการจัดตั้งด่านชุมชน พร้อมด้วยมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว แถลงข่าวปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยได้รับข้อร้องเรียนผ่านศูนย์รับแจ้งเบาะแสยาเสพติด และเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ จังหวัดสระแก้ว สายด่วน ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ว่าพบเบาะแสผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงบูรณาการกำลังทำการสืบสวนหาข่าว และตรวจสอบข้อร้องเรียน ได้ดำเนินการตรวจยึดยาบ้า อาวุธปืน และจับกุมหลังจากนี้จะนำผู้ถูกจับกุมพร้อมของกลางจัดทำบันทึกจับกุมและบันทึกตรวจยึด พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบ และดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไป ณ บริเวณลานสยามิน เทศบาลเมืองอรัญญประเทศ นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า สีสันการค้าชายแดน เสน่ห์สระแก้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อโอกาสในการพัฒนาผู้ประกอบการ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า เพิ่มประสิทธิภาพ การแข่งขันทางการค้า และเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนให้มากขึ้น และยกระดับสินค้าผลิตภัณฑ์ ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ